สำหรับผมนะครับการเรียนออนไลน์นี่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับเราจะมาพูดถึงข้อดีกันก่อน สำหรับผมคิดว่าข้อดีมันก็คือการที่แบบว่าการที่ครูสามารถที่จะบันทึกการสอนแล้วส่งให้นักเรียนภายหลังได้หรือการส่งสไลด์มาให้นักเรียน แต่ข้อเสียนี่มันผมคิดว่ามันเยอะกว่าตรงที่เอาอย่างหนึ่งเลยก็คือสภาพแวดล้อม อย่างบางทีแม่ผมเรียกลงไปกินข้าวหรือแบบว่าเราต้องมาสั่งของให้แม่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่แบบว่าเราไม่สามารถโฟกัสการเรียนได้แบบตรงๆ
สำหรับเรานะคะ ความรู้สึกที่ได้เรียนออนไลน์อ่ะคือเราชอบมันอยู่นิดเดียวจริงๆเลยนะ ก็คือเราชอบที่ว่าเราสามารถจะ ตื่นสายได้ขึ้นมานิดนึงอ่ะอย่างสมมุติเรามีเรียน9:25เราก็สามารถที่จะตื่น9:22ได้อะไรเงี้ย คือมีแค่นี้จริงๆเลยนะสำหรับเราข้อดีของออนไลน์เนี่ย ข้อเสียก็คือ เราแบบ ต้องนั่งเรียนอยู่ในห้องแบบเนี้ย ทั้งวันเลยอะ แล้วเวลามีงานอะไรเงี้ยคือเราไม่กล้าทักไปถามอาจารย์เลย คืออย่างเราคิดว่าถ้าเกิดเราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอะที่เป็นห้องอะ เราสามารถเดินเข้าไปถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาออนไลน์เราก็ ไม่กล้าทักกลัวอาจารย์ไม่ค่อยตอบไม่เห็นข้อความเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นข้อที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่า
ผมว่าก็ได้ ฝึก วินัยให้ตื่นตามเวลาแล้วก็มาเรียนออนไลน์เพราะว่าการเรียนออนไลน์ปุ๊บ ถ้าเราไม่ได้เรียนห้องเรียนเราก็ได้บังคับตัวเองไม่มีความสามารถความขยันให้เราปรับผูกตัวเองให้เราเรียนได้แต่พอที่เราเรียนออนไลน์ปุ๊บเราก็ต้องตื่นตัวมาตื่นตัวปุ๊บรู้ว่าวันนี้เรียนตอนไหนเรียนกี่โมง บ่าย 3 โมง 4 โมงปุ๊บเราต้องมาตื่นไปเรียน ต้องรู้ว่าเรียนกี่โมงเรียนยังไงตั้งแต่เรียนอย่าให้ตัวเองมีปัญหาเรื่องโฟกัสแต่ก็ถือว่ายากเหมือนกันเรื่องนี้ก็เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่คือสำคัญสุดก็คือสิ่งที่ได้คือการความขยันนะตอนเนี้ยที่ผมได้จากผมตัวเองนะ
ค่ะประโยชน์หรือข้อดีในการเรียนออนไลน์นะคะ1ก็คือเราสามารถเลือกเวลาเรียนเองได้ค่ะ2ก็คือเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ3ก็คือเราสามารถย้อนกลับไปดูบทเรียนที่ record ไว้ได้ค่ะ
คือทางเราคิดว่าไอ้ปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ยสำคัญสุดก็คือเรื่องการมีมิตรสัมพันธ์หรือว่าการสำคัญแบบ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เพราะว่า อย่างเรียนออนไลน์ใช่ป่ะมันเป็น one dimension interaction มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถคุยกับเพื่อนใหม่ได้หรือว่า เพราะว่าการเรียนออนไลน์มันคือการที่เรา เรียนใช่ไหมล่ะแต่การเรียนในห้องเรียนอะเราก็ต้องเจอเพื่อนอยู่ดีเหมือนกัน ซึ่งการเรียนก็ เนี่ยปัญหาของการเรียนออนไลน์ใช่ป่ะที่ รู้สึกว่า
ตัวอย่างให้ดูเล่นๆถ้าเรารู้สึกว่ามันเยอะไป
มันเป็นปัญหาสำหรับเราเว้ยคือการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเห็นไหมเพราะว่า
ลงมาดู แต่ถ้าใครที่ยังนึกภาพไม่ออกอาจารย์ก็
อาจารย์เขาจะสอน
ดูตัวอย่าง นะครับ นี่ก็มีตัวอย่าง
คือถ้าอย่างเราเรียนออนไลน์ใช่ป่ะไม่ใช่เราเรียน onsite ใช่ป่ะแล้วเราเรียนกับเพื่อนอ่ะ
โลโก้ที่เราน่าจะรู้จักกัน Beatles นะครับ
เราก็คุยกับแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างอาจารย์สอนเรื่องอะไรวะแบบ
FX Coca-Cola Disney CNN
แซวอาจารย์ได้บ้างแต่แบบดูเด็
แบรนด์ Canon แบรนด์ Audi นะครับ
เราก็ไม่รู้จักเลยเพราะทุกคนกำลังปิดงานปิดกล้องถูกไหม ถูกไหม เออ นี่มันอย่างเงี้ยทำไงอ่ะจะจากเพื่อนๆเข้าใจไหมอ่ะมหาลัยอยากเจอเพื่อน
ละเอียดมากเลยอันนี้รายละเอียดแต่ว่า
ค่ะ เหมือนตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเล็กๆนะแต่ว่า คือมัน ค้างคาใจเรามากเลยก็คือ มีคาบหนึ่งที่เรา ฟังงานไม่ทันน่ะค่ะแล้วคือมันเป็นงานที่โจทย์เขาแยกเป็นทีละคนทีละคน ก็คือ ทักถามอาจารย์อยู่แต่ว่าไม่รู้อาจารย์จะตอบกี่โมง คือมันลุ้นมากว่าแบบอาจารย์จะเห็นข้อความเราไหมควรทักไปอีกรอบไหมหรือว่าข้อความที่เราพิมพ์มัน polite พอไหมมันสุภาพพอหรือเปล่าที่จะพิมพ์ไปหาอาจารย์ แบบเราต้องคิดบทก่อนที่จะพิมพ์ไปหาอาจารย์แต่ละท่านมากอะไรเงี้ย คือมันดูเหมือนไม่ใช่ปัญหานะแต่ว่าคือเรารู้สึก ว่าเออถ้าสมมุติเรา เข้าไปคุยอาจารย์โดยตรงเหมือนกับที่เรียนในตัวห้องมหาลัยเลยเนี่ยแล้วแค่เข้าไปแล้วแบบ ขอโทษนะคะอาจารย์ขอสอบถามของส่วนตรงนี้หน่อยได้ไหมแต่ว่าพอแบบเป็นการพิมพ์เรารู้สึกว่ามันจะต้องแบบพิมพ์แล้วแบบ สวัสดีค่ะอาจารย์หนูชนะการเองนะคะอยากจะ สอบถามเกี่ยวกับก็คือเราต้องแบบเรียงบทยาวมากเพื่อจะทักหาอาจารย์อะคือแบบเราก็กลัวว่าบทที่เราพิมพ์มันอาจจะดู ไม่นอบน้อมพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับปัญหาที่ผมเจอเองนะครับ คือการที่ผมโฟกัสกับการเรียนไม่แทบไม่ได้เลยครับ คือแบบว่า น้อยน้อยวิชามากที่เราจะเรียนแล้วรู้เรื่องอะครับ อย่างผมยกตัวอย่างที่ปัญหาที่ผมเจอคือแบบว่าบางทีผมนั่งเรียนอยู่ หรือบางทีแบบผมอาจจะตื่นสายแบบวิชานี้เรียน8:30ผมเข้าแบบ8:45ซึ่งบางทีแบบมันตื่นไม่ทันจริงๆครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้ที่จะโทษแบบการเรียนออนไลน์ 100% มันคือความรับผิดชอบของผมที่ผมไอ้นี่ด้วย แต่ส่วนหนึ่งมันมาจากการเรียนออนไลน์ครับ ก็คือว่าหรือบางทีแบบ เราลงไปสั่งข้าวอย่างเงี้ย หรือเล่นบางทีแบบเผลอจับโทรศัพท์หรือเปลี่ยนแท็บที่แบบเรานั่งเรียนอยู่ ซึ่งพอมันเป็นการเรียนออนไลน์ครับ เราปิดไมค์ฟังอาจารย์พูด อาจารย์ไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนที่เรานั่งอยู่เราทำอะไร บางทีเราอาจจะนั่งกินข้าวตื่นสายมาก็เอาไปอาบน้ำก่อนแล้วนั่งฟัง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะโฟกัสกับการเรียนได้100%ครับ มีแบบอย่างผมก็เคยที่จะแบบแอบนั่งเล่นเกม ซึ่งเวลาแบบแอบนั่งเล่นเกมมันก็ ถามว่าเรียนได้รู้เรื่องไหมบางวิชาที่แบบเผลอแอบเล่นอะไรแบบ มันเรียนไม่รู้เรื่องจริงๆครับ ซึ่งการโฟกัสนี่มันคือปัญหาหลักๆสำหรับการเรียนออนไลน์ครับ ซึ่งถ้าได้ไปเรียน onsite มันจะโฟกัสกับการเรียนได้เต็มที่มากกว่าครับ
ที่เราพบเจอบ่อยในการเรียนออนไลน์นะคะก็คือการที่เราเรียนอยู่แล้วพ่อแม่โทรมาหรือว่าเรียกเราไปทำงานบ้านค่ะ
ธุรกรรมทางการเงินออนไลน์นะคะ ก็คนไทยอยู่ที่อาจจะยัง ของ ประชาชนนะคะ อันนี้ก็คือทุกอำเภอทั่วประเทศ
เรียนอยู
กลุ่มตัวอย่างใช้อยู่ที่
่
7,499 คน นะคะ มีการสำรวจความเห็นในช่วง 3 เดือนแรก
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูการ เรียนในเว็บไซต์ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเจอปัญหาอะไรบ้าง ไปชมกันเลย คือจริงๆแล้ววันนี้นะฮะจะเรียน ในอีกเว็บไซต์หนึ่งแต่ว่าพอเข้าไปอ่านในไลน์เนี่ยก็มีคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมมันเข้าไม่ได้ เว็บทำไมมันขึ้นว่าล่ม อาจารย์ท่านก็ตอบมาว่าวันนี้เว็บปรับปรุง ก็เลยต้องเรียนในเว็บอื่นแทน
มันจะทำให้เกิดความไม่ชัดเจน
เอ้าแล้วมัน
เพื่อความชัดเจนของผู้อ่านเราเลยใช้ semicolon แทนนะครับผมอันนี้ก็คือประโยคที่ 3
ลืมไป ถามไม่ได้ นี่วิดีโอ คือจริงๆเรียนในเว็บเนี่ยมันมีอิสระมากเลยนะ แต่ว่า เราก็ต้องรู้จักการ บริหารจัดการเวลาดีๆเราอย่างผมเนี่ยก็ กำหนดเลยว่าประมาณช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะ เริ่มเรียนในเว็บไซต์ มันก็มีทั้งหมด3เว็บ ผมก็ เรียน วันละเว็บไซต์หรือว่าวันละ2ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีเวลาเยอะหน่อย ก็ต้องบริหารจัดการเวลาแบบนี้ด้วยตัวเอง
คือตอนเนี้ยเป็นเวลา 10:08เราเรียนตอน 10:20เป็นคาบ Ear Training อะโสตทักษะ ทีเนี้ยปกติอะเราอะ <laughs> เริ่มมาก็มีปัญหาเลยเว้ยคือปกติอะเราจะเรียนในคอมแล้วก็ คาบนี้เราปริ้นโน้ตออกมาแล้ว ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยด้วยคอม ความที่แบบคอมเราแม่งโบราณแบบ น้องคือแบบ ไม่ไหวแล้ว แบตไม่ได้หมดเลยนะเปิดไม่ติด แกเปิดไม่ติดเปิดคอมไม่ติดแต่วันนี้งง งงฉันจะเรียนยังไง ก็ต้อง move on นะคะคงต้องไปเรียนในโทรศัพท์อะ <sighs> คือ ที่บอกไปอะคอมพังอะ สุดท้ายอะคือหลังจากคอมพังอะเราก็ต้องเรียนในโทรศัพท์ใช่ปะ แล้วคือ แกเข้าใจปะว่าโทรศัพท์อะ คือมันเล็กมาก แล้วเวลาเรียนอะมันก็คือ เราก็จะเห็นสไลด์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเล็กๆคือยังดีที่วันนี้อะ ตอนเช้าเรียนเอียตอนบ่ายเรียน Aesthetic of Listening ใช่ไหมมันก็คือแบบไม่ใช่วิชาเลคเชอร์อย่างน้อยมันก็แบบ ไม่ต้องจดอะไรเยอะหรือ แบบไม่ต้องดูหน้าจอเยอะมันก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าแบบ เออ คอมเราพังวันที่ เราเรียนเลคเชอร์เงี้ย ทำไงอะแล้วถ้าแบบว่า เราไม่มีคอมอะเรามีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวตั้งแต่แรกอะ เราจะใช้อะไรเรียนวะเพราะ iPad อะเราก็เอาไว้ใช้แบบจดใช่ปะ มันก็จะเหลือแค่โทรศัพท์ไง มัน รู้เลยนะว่าแบบมัน ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมอะก็คือเรียนออนไลน์ยาก จริงๆ จริง
อินเทอร์เน็ตหลุด อันนี้เป็นที่ของและไม่ได้เป็นที่เรานึกออกไหม เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ 100% เรียนไม่รู้เรื่องแน่นอน บางทีแบบว่าตามอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาตามเอาทีหลังมันก็ช้านึกออกปะ ข้อดีคือแบบว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเขาอัดคลิปในระหว่างที่เรากำลังเรียนไว้เราก็สามารถแบบว่าถ้าเน็ตหลุดอย่างเงี้ย ท้ายคาบเราก็ไปขออาจารย์เพื่อมาเรียนซ้ำได้ แต่ว่า ข้อเสียคือ ถ้าเราไม่เข้าใจตอนที่อาจารย์แกสอนเราไม่สามารถสอบถามเขาได้ในขณะนั้น <coughs> ตรงนี้ครับมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่ว่าเกิดขึ้นในช่วงที่เรากำลังเรียน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพจิต พูดเลยว่าตั้งแต่การกักตัวครั้งที่แล้ว การเรียนออนไลน์ตั้งแต่ช่วงม.6 มาเนี่ย มันสร้างความลำบากกับสุขภาพจิตมากเลยนะ การที่เราต้องมานั่งเรียนแบบ นั่งเรียนอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปสถานที่จริง ไม่ได้เจอเพื่อน มันก่อให้เกิดความเครียด เราไม่ได้เจอกับใครเลย เราออกจากบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำ ปัญหาด้านต่อมาที่ สร้างความลำบากให้กับเราไม่น้อยไปกว่าการเรียนไม่เข้าใจเลย ก็คือปัญหาการปวดหลังปวดคอปวดแขนเนี้ย คือปวดหลังก็คือเกิดจากการที่ เรานั่งเป็นเวลานานมากๆ ไม่ได้เปลี่ยนท่าทางอะไรแบบนี้ แล้วก็2การที่ปวดคอเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอ่ะ ก้มมองก้มแบบก้มหน้ามองจออะไรแบบเนี้ย
ออฟฟิศซินโดรมจะถามหาอีกไม่นานแล้วค่ะ
ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์เนาะ ถามว่าลำบากไหมมันก็มีบ้างตรงที่แบบ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่มันไม่ทั่วถึง get ปะ แต่นี้มันแค่ส่วนหนึ่ง หลักๆคือ มันอยู่ที่เรานี่แหละ ตัวเราแบบ มีความพร้อมมากแค่ไหนในการเรียน ซึ่ง พูดไงดี ถ้าวันนั้นพร้อมอุปสรรคจะไม่ใช่อุปสรรคเลย เพราะ จะแก้ไขทุกอย่างได้แต่ถ้าวันนั้น เนี่ยไม่พร้อมเรียนเก็ตปะ มันก็จะแบบเหมือนข้ออ้างในการที่แบบเรียนไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่น คือ นะ คือหลักๆคือมันก็อยู่ที่เราเน็ตก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ สรุปก็คือไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ครับก็โอเคอยู่ มันอยู่ในระดับที่เราสามารถแก้ไขรับผิดชอบได้
รู้สึกลำบากกับการเรียนออนไลน์ไหม ตอนนี้รู้สึกลำบากมาก คือการเรียนออนไลน์มันแบบมันเรียนไม่เข้าใจอ่ะ การที่เราต้องมาแบบนั่งเรียนที่บ้านอ่ะ บรรยากาศมันต่างกับการที่เราไปเรียนในคลาสได้แบบได้เห็นหน้าอาจารย์ได้จดได้คุยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้หรือไม่ คำตอบของคำถามนี้ก็คือว่าไม่ครับ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย มันต้องใช้2อย่างก็คืออินเทอร์เน็ต แล้วก็อุปกรณ์ แต่ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนนะ ที่จะสามารถมี2สิ่งนี้ได้ เพราะว่าด้วยแน่นอนครับด้วยสังคมไทยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนมันมีรายได้ต่างกัน ทำให้กำลังทรัพย์ในการที่จะไปซื้อสิ่งของเหล่านี้มันก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ถึงคนจะมีบางคนก็เข้าถึงได้ ยังไม่เต็มที่ 100% บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีอายุการใช้งานยาวนาน หรือไม่ก็ ไม่รองรับ อะไรบางอย่าง โปรแกรมบางอย่าง ในการใช้ในการเรียนออนไลน์นั่นเอง
คิดว่าทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้หรือเปล่า เราว่าไม่ เพราะแบบ มันไม่ใช่ทุกคนอะที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจะมีตังค์ในการซื้อโทรศัพท์ ซื้อ iPad โน้ตบุ๊กคอม
คือเอางี้มันยากตั้งแต่แบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วอะคือมันไม่ใช่ทุกบ้านที่แบบอินเทอร์เน็ตมันจะแรงอินเทอร์เน็ตมันจะเข้าถึงอะคือแบบบางที่แบบพวกต่างจังหวัดเงี้ยอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย มันมีเด็กอีกมากมาย แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันมีคนวิจัยออกมาว่าแบบ ปีนี้อ่ะเด็กไทยอ่ะหลุด ออกจากระบบการศึกษาไปกี่คนแล้วสรุปก็คือเยอะมากใช่ก็เลยเนี่ยได้คำตอบว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะพร้อมในการเรียนออนไลน์และไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเรียนออนไลน์ได้ มัน น่าเศร้ามาก